เอามีตาถ่ายตากล้องหนึ่งคน เอาหนุ่มมา ถ่ายครู นะ
มันดำครับ
ฮะได้ไหม
มันดำ
เอา ต่อไปนี้เป็นการมอบถ้วยให้กับ เยาวชนดีเด่น ที่ตั้งใจฝึกเป็นอย่างดีมากดีเยี่ยมไม่เคยเจอที่ไหนเจอที่ยาบีอย่างเดียวนะครับ อ่า แล้วก็ รู้สึกตื้นตันในการพระราชทานเออไม่ใช่ในการมอบรางวัลถ้วยให้กับเยาวชนดีเด่นที่ตั้งใจฝึกถ้าแถวตรงได้อย่างถูกต้องดูครับ หยุด แถวตรงอยู่แบบนี้นะครับ ขอให้จันอยู่เหมือนนางสาวไทยขอให้นี่อยู่เหมือนคนเป็นเอดระยะสุดท้าย <laughs> นะแล้วเดี๋ยวครูจะมอบถ้วยตราไก่ไว้ให้เป็นที่ระลึกเอารับ ถ่าย
ไม่ได้ครับเพราะมันต้องอยู่แบบนี้อ่ะ
โอเค ไม่ เอารับท่าไหนก็ได้เอาข้างหนึ่งเอาเอา เอาเอา
เอาไม่รับ
ไม่เล่นนะเอาเอา
แบบเกรงเสีย
นี่คือสุดยอดเอาพวกเราตบมือ เออ นี่สำหรับการฝึกจำหน้าไว้ นะครับ หลับตายครูบอกได้คำเดียวว่าหลับตายเลยหายขี้ นะ ยอม เอาตบมือกับตัวเองความห่วย เออห่วยมากอยู่ซักอยู่ซักซักซีด นะ